ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขเช่นเคยครับ วันนี้เราเดินทางนะครับ ไปที่ โขงเจียมนะครับ แลโขงแถวนั้นนะครับ มาจากอุทุมพรพิสัยนะครับ เส้นทาง โน่นแหละนะครับ มหาชนะชัยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมากับคณะนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ ตอนนี้ถึง แยกพนมไพรนะครับ เราจะไปทางอุบลนะครับ อ๋อแยกมหานะครับ โอเคครับไปแล้วนะครับ เราไปเส้นทางโน่นเลยนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อีก2 กิโลถึงมหาชนะชัยนะครับ เดินทางตาม ทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงสะพานน้ำแม่น้ำชีแล้วนะครับนี่ครับ น้ำเยอะเลยนะครับล้น ท่วมเลยนะครับตรงนี้ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแยกคำเขื่อนแก้วแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางยโสนะครับ เลี้ยวขวาเข้าอุบลนะครับ เราเดินทางมาที่เส้นนี้นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากครับ แถวตลาดนะครับ ตลาดคำเขื่อนแก้ว ไฟเขียวแล้วนะครับ โอ้ยหามเลยครับ ตอนนี้เราตรงมานะครับ เราไม่ได้เลี้ยวขวา นะครับ เราจะไปเส้นอำนาจเจริญนะครับ เส้นนี้นะครับ เราไปเส้นบ้านสีฐานนะครับไปออกเส้นบ้านสีฐาน ทางนี้ เส้นทางนี้ไม่เคยมานะครับ ก็ตาม ไปนะครับไปกับคณะหลายคนนะครับ ไปแล้วนะครับช่วงนี้รถ ยังติดอยู่นะครับ บริเวณนี้น้ำท่วมนะครับ เอาละ มีรถสองคันนะครับตอนนี้ขวางหน้าเราอยู่ คณะไปแล้วนะครับผมก็จะ ตามไปติดๆนะครับ ไปแล้วครับแซงไปก่อนนะครับ นี่ ก้าวไปเลย นี่ครับอำนาจมุกดาหารนะครับตรงนี้ เป็นเส้น เลี่ยง เทศกาลนะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ ก็เป็นไร่มันนะครับ ไร่มันสำปะหลัง เป็นป่านะครับ เส้นทางลัดนะครับเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับ สวนยางนะครับ บรรยากาศ เส้นทางที่ เราจะไปนะครับก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ข้างหน้าก็เป็นผอ.โลมนะครับ แล้วก็คันข้างหน้านี่ก็จะเป็นพี่นกนะครับแล้วก็ พี่สมยงนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึง บ้านสีฐานแล้วนะครับ นี่ หมอน นะครับ เส้นนี้นะครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายอำนาจเจริญ ป่าติ้วนะครับ เราจะไปเส้นอำนาจเจริญนะครับ โดยเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับ ครับเราก็จะเลี้ยวตรงวัดศรีฐานนี่นะครับ ไป เรื่อยๆเลยนะครับตามเส้นทางนี้ เส้นนี้ไม่เคยมาเลยนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเจอสามแยกนะครับ เราจะไปทางไหนนะครับน่าจะเลี้ยวขวาเนาะอำเภอป่าติ้ว แม่นบ่ ไปชมกันนะครับโอ้เลี้ยวซ้ายครับ ไปซ้ายนะครับ ทางขวาไปป่าติ้วนะครับ นี่ ปึ๊บไปเลยครับเส้นนี้ ตามไปเลยนะครับ จะไปไหนต่อก็ติดตามชมกัน ตอนนี้เราจะ มากับรถนิดนึงนะครับ เป็นยังไงครับ ไปไหน จุดกลับรถ อ๋อมันไปไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องกลับรถไปทางป่าติ้วนะครับ โอเคเข้าใจแล้วนะครับ เลี้ยวไม่ได้ครับเมื่อกี้ ครับตอนนี้ก็ถึงอำเภอป่าติ้วแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่อำนาจเจริญนะครับ มุ่งหน้าไปเส้นนี้นะครับ จะไปพักทานข้าวที่ อำนาจเจริญนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็เหลืออีกประมาณ15 กิโลเมตรนะครับ จะถึง อำนาจเจริญนะครับ ประมาณ เดินทางมาจากนะครับ อำเภอราศีสไลยนะครับ มาเส้นทางคำเขื่อนแก้วนะครับมายังอำเภอป่าติ้วนะครับ แล้วก็มาที่ อำนาจเจริญนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะเข้าเมืองอำนาจเจริญแล้วนะครับ บรรยากาศ เมืองอำนาจเจริญนะครับ ทางเข้า นี่คือ บริเวณนะครับ อำเภอเมือง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็จะมีจักรยานนะครับตามเกาะ โอ้ อ๋อ เลี้ยวไม่ทันเลยกู จอดเลย โอ้ จอดกระทันหันครับ น่าจะพักกินข้าวก่อน นี่คือบริเวณ นะครับศาลากลาง โอ้ยว่าท่าน ติดไฟแดงนะครับ ติดไฟแดงพอดีนะครับ บริเวณสี่แยก แยกยิ่งมงคลนะครับชื่อแยกนี้ เราจะไปแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ กำลังเข้าเมือง นะครับ เขมราชนะครับปทุมราชวงศานะครับ อำเภอเทศบาลตำบลปทุมราชวงศานะครับ มุ่งหน้าไปยัง อำเภอเขมราชนะครับ นี่ ครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงอำเภอเขมราชแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเลาะโขงนะครับ เลาะริมโขง นี่ เส้นเลียบโขงไปนะครับ รีสอร์ทเยอะแยะเลยนะครับแถวนี้ ลงไปเป็นตะการพืชผล เข้าเขมราชนะครับ ขณะนี้เวลา 12:19 น.นะครับ ก็โขงก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือนี่แหละนะครับ บรรยากาศ อ๋อ ที่ว่าการอำเภอเมื่อกี้นะครับ ฝนตกนะครับ ตกปล่อยๆ เลี้ยวขวาโขงเจียมนะครับตะการพืชผลเลี้ยวซ้าย เขมราช นี่ครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้หน้าโรงเรียนเขมราชพิทยาคม เข้าในเมืองแล้วนะครับ โอ้ระวังระวังระวัง ระวังนะครับ ดูรถด้วย ตรงไปนะครับ ตรงไป เลี้ยวขวาไปนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนวัฒนธรรม นะครับ ชมบรรยากาศบ้านเก่าๆนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถนนเลียบฝั่งโขงนะครับ ก็มีที่พักเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็จะไปที่แลโขง นะครับแลโขง ฝนตกนะครับฝนตกใหม่ๆ ถึงแล้วครับแลโขงครับ เลี้ยวตรงนี้ครับ ถึงแล้วครับแลโขง นี่ ฟุบฟับฟุบฟับ ลงไปแล้วครับ ไปเลยครับไปเลย ถึงที่พักแล้วนะครับ ไม่รู้หลังไหน ไปชมกันก่อน นี่ครับนู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นริมโขงนะครับ จอดรถก่อนนะครับ จอดไว้นี่ก่อน ถอย ถอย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  ไปจอดอยู่นู่นริมโขงเลย โอ้บรรยากาศดี บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ น่าจะจอดตรงนี้แหละ จอดก่อนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับแลโขง ไปดูน้ำโขงกันก่อน ไปชมโขงกันก่อนนะครับโอ้น้ำขึ้นเยอะเลย นี่คือถึงสถานที่นะครับ เวลา 12:29 น.สูงครับอยู่สูง นะครับ อยู่อาคารนี้ นี่ ดูน้ำโขงครับ ตอนนี้น้ำโขง อยู่ลึกมากครับ ฝั่งทางนู้นก็ประเทศลาว